จำชื่อไม่ได้ต้องรอสามีก่อนนางกดตังอยู่ เราจะเดินไปตรงนี้นะคะทุกคนเห็นไหม สะพานตรงนี้แล้วก็จะไปเจอเป็นเหมือนทะเลเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรอะแอตแลนติกค่ะทุกคน สวยนะ ยังไม่เคยมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า ความสวยจะระดับไหนกัน ซื้อตั๋วคนละสามออยนะคะทุกคนสามคนก็เก้าออย
Das rechts gehen, ne? Weißt du? Ja. Das aber Pfeil nach da.
สวยมากทุกคน บรรยากาศสวย
Peter Bordemann.
สองหนุ่ม ฮัลโหล ฮัลโหล โซเฟอร์ขับรถ ส่วนคนนี้ มนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะทุกคน ตรงนั้นเห็นไหม คนเล็กๆนะ แอตแลนติก โอ้ย แค่เดินนี่ก็หอบละ จากจุดที่ขายตั๋วเมื่อกี้ ไปที่แอตแลนติก ไปที่ ทะเลแอตแลนติก แอตแลนติกจ้ะ ประมาณกิโลถึงสองกิโลได้นะคะทุกคนก็ ออกกำลังกายไปก็จะได้ยินเสียงหอบหน่อยเนาะ เดี๋ยว เหนื่อยมากค่ะทุกคนยังไม่ถึงเลย สามีว่ากิโลนึงมันบ่แม่นกิโลนึงหรอกค่ะ ประมาณสองกิโลได้มั้ง จากที่จุดเราขายซื้อตั๋วเมื่อกี้ ไปถึงตรงนู้นนะคะ เราจะไปทะเลตรงนั้น แอตแลนติก ดูวิวข้างๆสวยมาก เดี๋ยวเด้อคอยว่าอยากถ่ายบันไดแต่ก็ถ่าย สวยค่ะ ใกล้แล้วนะคะทุกคน มันเป็นสะพานไม้นะคะ เนื่องจากว่าข้างล่างอะ ทุ่งหญ้าที่เห็นนั่นคือน้ำนะคะทุกคน เขาก็เลยทำสะพานไม้ให้เดิน สวยมากเลยนะวิว มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ตรงกลาง แต่ยังไม่ถึงนะ พอใกล้จะถึงนะคะ มันก็จะมีชายหาดอย่างนี้ค่ะ เป็นทราย ใกล้ๆนี่ค่ะทุกคน คนเยอะนะ มันร้อนไง ช่วงซัมเมอร์ คนเขามาเล่นน้ำมาอาบแดดกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปถึงใกล้ๆแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบเนาะ ชายหาดกว้างมากค่ะทุกคน เป็นหาดทรายที่กว้างมาก ตรงนั้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะทุกคน เราจะมากินข้าวกันเนาะ เราหิวมาก ไป ยังไม่ถึงนะเนี่ย ไม่ใช่สองกิโลแล้วคิดว่า หาดทรายสวยมากค่ะ แล้วเป็นหาดที่กว้างมาก ยังไม่ถึงน้ำทะเลเลยนะทุกคนดู อันนี้คือกว้างมากเลยนะ จากตรง เห็นไหมภูเขาเหมือนภูเขานะคะ นี่ค่ะ ใกล้ถึงละ ระหว่างทางก็จะเป็นสะพานไม้อย่างนี้นะคะทุกคน สะพานไม้ไปถึง ข้างบนเลยค่ะ มาถึงชายหาดแล้วนะคะทุกคน โอ้ย ยางยากเว้ย บ่ได้ถอดรองเท้า <laughs> ไม่อยากถอดนะคะ เพราะมีมือถือเนาะ ขับรถออกมาจากตัวฮัมบวร์กก็ประมาณสองชั่วโมง ไกลเติบ อากาศดีมากค่ะทุกคน ดูบรรยากาศชายหาดเนาะ เราก็แวะกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ คือหิวมาก อิ่ม อิ่มแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเนาะ จะพาไปดู ทะเลสวยๆนะคะ ไปกันเลยจ้า จ้า แดดแรงมาก ที่นั่งนี่คือเช่านะคะ เขาจะมีหมายเลขให้เนาะแต่บ่ฮู้ว่าชั่วโมงละจักบาท ไปค่ะ เราจะไปนู่นค่ะ ทะเลสวยค่ะ นี่ ทรายก็งามทรายสะอาดมากเลยนะคะทุกคน โอ้มีที่อาบน้ำให้ด้วย มีไอศครีมขาย เขามาอาบแดดกันนะคะทุกคน หาดใหญ่มาก กว้างมากค่ะดู
Normally the water comes until here.
ถ้าแม่น้ำขึ้นนะคะ มันจะมาถึงตรงนี้เลย ตรง ไปจ้า ไปกันอุ้ย ทุกคน โอ้ยบ่ได้เอาสุดว่ายน้ำมาเล่นน้ำพี่น้อง หาดสะอาดมากค่ะ ดูค่ะชายหาด ที่มันเป็นสีแบบเนี่ย คือเวลาน้ำขึ้นเด้อพี่น้องนี่ เวลาน้ำขึ้นมันสีมาหอดผีเนาะ ที่ขาวๆนั่นคือหาดนะคะ หาดกว้างมาก คนเยอะมากจ้ะ แต่ เราก็เว้นระยะห่างนะคะ เขาไม่ค่อย เขาไม่เข้าไปใกล้กันเนาะ เขาอยู่ครอบครัวไผครอบครัวมัน ไปค่ะเขาตื่นเต้น ไปลงน้ำไหมเนาะพี่น้อง We can put here.
อุ้ยหอย หอยอะไรเนี่ย เปลือกหอยพี่น้องว้ายน้ำเย็นน้ำใสมากเลยค่ะทุกคน ว้าว อุ้ย อุ้ย ว้าว อ้า อุ้ย อุ้ยเย็นมากเลย เย็นพี่น้องเย็น ว้าว <laughs> คนเยอะค่ะ น้ำอุ้ยเสียดาย หาดสวยเสียดายไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา น้ำเย็นมากเลยค่ะทุกคน เสียดายเนาะก็เลยเอาอัน ชุดว่ายน้ำมาพี่น้อง แซ่เชิญนะ อืมเขามาเล่นน้ำกันเต็มเลย มันร้อนนะคะวันนี้อากาศ เสียดายเด้ข่อยก็ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาว่ายเนี่ย This can eat.
You want?
No. This I want to go. กลับแล้วค่ะทุกคน ไปเที่ยวที่อื่นต่อเนาะ ไป โอ้ fuck โอ้ที่ท้ายรูไปค่ะทุกคน <coughs> กลับแล้วนะคะ กลับแล้วค่ะกลับแล้ว วันนี้ก็พามาเที่ยวแบบพอหอมปากหอมคอเนาะ ขับรถมาประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงนั่นแหละกว่าสิฮอด ที่เป็นตัวเลขนี่ก็คือว่าเราต้องจ่ายเงินเนาะพี่น้องคือแบบว่าเราเช่าเนาะ
Zeigen wir mal.
เนี่ย ไปค่ะไปค่ะบ๊ายบายค่ะ
Bye bye ครับ
เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย